ครับสวัสดีครับผมบุญมีสุรโชตินะครับเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนศูนย์ข้าวชุมชนบ้านอุ่มแสงที่นี่นะครับ เพราะว่ากลุ่มเรานะครับที่ได้ทำกลุ่มขึ้นมาเนี่ยสืบเนื่องที่เราเจอปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในเรื่องของต้นทุนการผลิต และก็เรื่องฐานข้อมูลที่มันจะเป็นประโยชน์ให้กับเกษตรกรนะครับทั้งเรื่องดินและก็เรื่อง พัฒนาคุณภาพข้าวให้ได้มาตรฐานอันนี้เป็นเป็นหัวใจหลักเพราะว่าการการเกิดกลุ่มที่นี่เราเกิดด้วยความอยากของชุมชนอยากจะให้เป็นว่าการทำการเกษตรเนี่ย ในคนรุ่นใหม่อ่ะเด็กๆลูกหลานไม่อยากจะกลับมาเพราะว่าเห็นพ่อแม่ลำบากอันนี้เป็นประเด็นที่เราเริ่มต้นว่า เราจะทำอะไรให้กับอาชีพเราให้เกิดความมั่นคงและก็ยั่งยืน นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ กลุ่มเราได้ตั้งไว้ตั้งแต่ต้นทีนี้ประเด็นที่เราทำงานเนี่ยเรายึดของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้ามาเป็นตัวนำพาในการพึ่งพาภายใน ให้มากที่สุดพึ่งพาภายในก็คือสมาชิกที่มาเข้าอยู่กับเราเนี่ย ประมาณเวลานี้เหลืออยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่ารายนะครับมีพื้นที่อยู่ประมาณ หมื่นกว่าไร่นะครับแล้วสิ่งที่เราทำก็คือเราทำเรื่องเกษตรอินทรีย์ เพราะว่า เราวิเคราะห์ในอนาคตนะครับความมั่นคงที่อยู่ได้เนี่ย ต้องทำเรื่องเกษตรอินทรีย์เหตุผลที่ทำเรื่องนี้เพราะว่าการทำเกษตรอินทรีย์เป็นการพึ่งพาภายในและก็เราทำเกษตรอินทรีย์เราดูแลเรื่องระบบนิเวศเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม
นะครับเรื่องสุขภาพของเกษตรกรเองและก็สุขภาพของผู้บริโภคที่ต้องอาศัยในเรื่องอาหารที่มีประโยชน์และก็มีโภชนาการและก็ไม่เสี่ยงการปนเปื้อนสารเคมีอันนี้เป็นหลักที่เราเอามาทำเพราะฉะนั้นเท่าที่ทำมาเนี่ยเผอิญมีทีมอาจารย์มาจาก มอเกษตรเนี่ยนะครับได้มาช่วย งานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับได้เอาแอปเข้ามาในเรื่องของการเก็บข้อมูลนะครับการ วิเคราะห์ต่างๆนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับระบบการตรวจนะครับถือว่าเป็นประโยชน์กับกลุ่มมากเลยนะครับสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่ต้นเนี่ย เราก็ยังหารูปแบบเพื่อให้มันทำง่ายทำงานมากมากมากขึ้นเพราะส่วนหนึ่งมันจะอิงในเรื่องของระบบในมาตรฐานซึ่งเรามีผู้ตรวจทั้งในยุโรปเองและก็ ในบ้านเราเองเนี่ยเป็นข้อมูลหนึ่งที่มีความจำเป็นในเรื่องของการที่จะ รู้ให้ได้ว่าเกษตรกรเรามีพื้นที่แต่ละคนเนี่ยเท่าไหร่เขาทำนา ทำยังไง ถ้ามีระบบนี้เข้ามานะครับมันช่วยให้เกษตรกรเราทำงานได้เห็นข้อมูลที่แท้จริงและเป็นปัจจุบันทุกปี แล้วก็แอปที่เราได้เนี่ยมันเป็นประโยชน์มากในเรื่องของ Data ข้อมูลของสมาชิกเรา จะรู้ตั้งแต่การปลูก การลงทุนต้นทุนเท่าไหร่ สุดท้ายจะมีผลกำไรเท่าไหร่ มันจะ ประโยชน์ตรงนี้จะเกิดขึ้นกับกลุ่มเรามากนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นแนวทางหนึ่งที่เราจะช่วยเกษตรกรและก็เครือข่ายในอนาคตนะครับ ซึ่งมันจะขยายผลได้
อืม
ก็ ถือว่าเป็นประโยชน์มากครับ โครงการที่มาทำกับกลุ่มเนี่ยนะครับ ได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะมาก ก็ต้องขอขอบคุณทางทีมอาจารย์นะครับ ที่มาช่วย เพราะว่างานนี้นะครับ มันสามารถที่จะขยายผล ให้กับเครือข่าย เพราะว่าพวกผมทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยไม่เฉพาะมีที่นี่ที่เดียว
อืม
เรามีเครือข่ายอยู่เจ็ดจังหวัดแปดจังหวัด ซึ่งถ้า ผลงานชิ้นนี้เกิดขึ้นแล้วนำไปสู่การทำงานได้จริงนะครับ มันจะเป็นประโยชน์ที่จะขยายผลในอนาคตไป ถึงกับกลุ่มเครือข่ายอื่น ๆ ที่ ที่จะพัฒนาในตัวเกษตรกร แล้วเกษตรกรก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ แล้วก็ มากกว่านั้นก็คือเราเข้าสู่ในระบบการตรวจของมาตรฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานแฟร์เทรดมาตรฐาน อินทรีย์ที่เป็นสากลทั่วโลกที่เขาทำอยู่ ประโยชน์ตรงนี้จะเกิดขึ้น และก็พี่น้องก็จะได้ ได้เข้าใจในอาชีพของตัวเอง ก็จะเห็นรายได้แต่ละปีว่าแต่ละปีมีรายได้เท่าไหร่ มีต้นทุนเท่าไหร่ เขาจะปรับตัวยังไง เพื่อให้ความมั่นคงและก็รายได้มันเกิดขึ้นเห็นภาพได้ชัดเจน ต้องขอขอบคุณทีมงานของอาจารย์อย่างมากครับ
ครับและเนื่องจากกลุ่มเรารับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์และมาตรฐานอื่นๆอีกนะครับ กลุ่มเราจำเป็นต้องมีการจดบันทึกข้อมูลของเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นการทำนา เรื่องของเนื้อที่การผลิตสายพันธุ์พืชที่ผลิตแล้วก็ปัจจัยการผลิตทั้งหมดที่เกษตรกรมีการใช้นะครับ จะต้องมีแหล่งที่มาที่ชัดเจน แล้วก็ มี การรับรองว่าเป็นอินทรีย์นะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องเก็บข้อมูลหลายๆอย่างของเกษตรกรจำเป็นต้องใช้ใช้เอกสารหลากหลาย ข้อมูลของเกษตรกร เนื่องจากการผลิตของเกษตรกรนะครับ มีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นวิธีการผลิตแหล่งที่มาของปัจจัยสายพันธุ์พืชทำให้เรามี การเก็บเอกสารในรูปแบบของกระดาษเยอะมากครับ เกษตรกรของเรามีร่วมๆหกร้อยกว่าคนนะครับ แปลงนาอีกกว่า สองพัน แปลงนะครับทำให้ข้อมูลมันเยอะมาก และการเก็บข้อมูลเป็นกระดาษ เราก็ต้องมาใช้เครื่องมือในการบันทึกข้อมูลเป็น Excel และมันทำให้เกิดปัญหาในส่วนของการเชื่อมโยงข้อมูลในแต่ละส่วนงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการขายปัจจัย แล้วก็การบันทึกการใช้ไม่มีการเชื่อมโยงกันทำให้เราไม่รู้ว่าเกษตรกรคนแต่ละคน ใช้ปัจจัยการผลิตแต่ละอย่างไปเท่าไหร่ มีต้นทุนในการผลิตแต่ละแปลงเท่าไหร่ ครับก็ในส่วนของปัญหาส่วนของเกษตรกรนะครับ จะมีการบันทึกการผลิตบางส่วน แต่มันยังไม่มีรายละเอียดในส่วนของต้นทุนการผลิตหรือว่าราคาปัจจัยการผลิตที่ซื้อมาในแต่ละรอบครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยการผลิตในเรื่องของปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ หรือว่าสารอื่นๆที่ใช้ในการกำจัดแมลงหรือวัชพืชที่เป็นในส่วนของอินทรีย์นะครับ ก็จะไม่มีการจดบันทึกการหมักอย่างนี้ครับ สำหรับโครงการบริการสังคมของภาควิชา ผมก็มองเห็นว่าจะมาช่วยในส่วนของการจัดเก็บข้อมูลของเกษตรกรให้ละเอียดมากขึ้น แล้วก็เกษตรกรจะได้เห็นภาพสรุปภาพรวมว่าเกษตรกรแต่ละคนเขาใช้ปัจจัยการผลิตในการเพาะปลูกหรือการผลิตแต่ละแบบแต่ละสายพันธุ์ แต่ละพื้นที่แต่ละแปลงของเขา มีต้นทุนกำไรรายได้เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของประโยชน์จากการบันทึกข้อมูลในโครงการนี้นะครับ เป็น ในส่วนของกลุ่มก็จะได้ประโยชน์ในการที่รู้ว่าเกษตรกรรายไหนที่ต้นทุนเยอะต้นทุนน้อย หรือมีการผลิตที่ดี จะได้เข้าไปส่งเสริมเกษตรกรตามข้อมูลที่รายงานออกมาจากโครงการนี้ครับ และในส่วนประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญของกลุ่มเรานะครับ ที่เราขอรับรองมาตรฐานหลายมาตรฐาน เราจำเป็นต้องมีข้อมูลเพื่อรายงาน ในส่วนของการรับรองมาตรฐานนะครับ โครงการนี้ก็จะมาช่วยในการสรุปข้อมูลเพื่อส่งให้กับผู้ตรวจรับรอง ให้เรารับรองได้สะดวกง่ายขึ้นครับ และให้เราผ่านได้ง่ายขึ้น